ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเราตลอดไป เมื่อเราร่วมใจกันภาวนาในนามของพระเยซู พระองค์สัญญาจะอยู่กับเรา
และฟัง
คำภาวนา ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเราตลอด ไป
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่อประทานพระจิตเจ้าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงค้ำจุนทุกอย่างด้วยพระวาจาอันทรงพลานุภาพ ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสากลจักรวาล ทรงเป็นเจ้าแห่งกาลเวลาข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ประทานให้การถวายบูชาในเทศกาลปาสกา บันดาลความรอดพ้นให้แก่โลก โปรดทรงฟังคำวอนขอจากประชากรของพระองค์ ขอพระคริสตเจ้าพระมหาสมณะ ทรงวอนขอแทนข้าพเจ้าทั้งหลายให้คืนดีกับพระองค์ อาศัยพระธรรมชาติมนุษย์ที่ทรงมีเหมือนข้าพเจ้าทั้งหลาย และทรงอภัยบาปอาศัยพระธรรมชาติพระเจ้า ที่ทรงมีเหมือนพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นนายทหารรักษาพระวิหาร นำบรรดาอัครสาวกมายังสภาซันเฮดริน มหาสมณะจึงกล่าวว่า เรากำชับท่านทั้งหลายอย่างแข็งขันว่า ไม่ให้สอนโดยออกนามนี้ แต่ท่านยังขืนนำคำสอนของตน มาแพร่ไปทั่วกรุงเยรูซาเล็ม และต้องการให้โลหิตของคนคนนี้ตกอยู่กับเรา เปโตรและบรรดาอัครสาวกตอบว่า เราต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเรา ทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้าที่ท่านทั้งหลายประหารโดยตรึงบนไม้กางเขนนั้น กลับคืนพระชนชีพ พระเจ้าทรงยกพระองค์ท่านขึ้นประทับเบื้องขวา ในฐานะเป็นหัวหน้าและผู้กอบกู้ เพื่อให้อิสราเอลกลับใจและรับการให้อภัยบาป เราทั้งหลายเป็นพยานในเรื่องนี้ และพระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานแก่ผู้ที่เชื่อฟังพระองค์ ก็ทรงเป็นพยานด้วย เมื่อได้ฟังดังนี้ ทุกคนในสภาซันเฮดรินรู้สึกโกรธเคืองอย่างมาก อยากจะฆ่าบรรดาอัครสาวกเสีย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้าจะถวายพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดกาล คำสรรเสริญพระองค์จะติดอยู่กับริมฝีปากของข้าพเจ้าเสมอ จงลองลิ้มดูให้รู้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระทัยดี คนที่ลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ย่อมเป็นสุข
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
พระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอริกับผู้กระทำความชั่ว มิให้ใครในแผ่นดินระลึกถึงเขาอีกต่อไป บรรดาผู้ชอบธรรมร้องขอความช่วยเหลือ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงฟัง ทรงช่วยเขาให้รอดพ้นจากความคับแค้นทั้งหลาย
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่มีใจเป็นทุกข์ ทรงกอบกู้ผู้ที่มีจิตสำนึกผิด แม้ผู้ชอบธรรมจะประสบความทุกข์ร้อนมากมาย องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงช่วยเขาให้พ้นจนหมดสิ้น
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเล
อัลเล
ล
ลููยาอัลเล
ยา อัลเลลูยา
ลูยา โทมัสเอ๋ยท่านเชื่อเพราะได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสว่า ผู้ที่มาจากเบื้องบนย่อมอยู่เหนือทุกคน ผู้ที่มาจากแผ่นดินนี้ย่อมเป็นของแผ่นดินนี้ และพูดอย่างคนของแผ่นดินนี้ ผู้ที่มาจากสวรรค์ย่อมอยู่เหนือทุกคน เขาเป็นพยานถึงสิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน แต่ไม่มีใครยอมรับคำยืนยันของเขา ผู้ที่รับคำพยานยืนยันของเขาก็รับรองว่าพระเจ้าทรงสัตย์จริง ผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมานั้น ย่อมกล่าวพระวาจาของพระเจ้า เพราะพระเจ้าประทานพระจิตเจ้าให้เขาอย่างไม่จำกัด พระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระบุตร ผู้ใดมีความเชื่อในพระบุตรย่อมมีชีวิตนิรันดร ผู้ที่ไม่ยอมเชื่อฟังพระบุตรจะไม่พบชีวิตนั้น การลงโทษของพระเจ้ากำลังอยู่เหนือพวกเขาแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
วันนี้เราฟังเรื่องราวต่อเนื่องจากหนังสือกิจการอัครสาวก เมื่อวานนี้บรรดาเรื่องราว ของเมื่อวานนี้อัครสาวก ได้ถูก จับกุมขังไว้ในคุกสาธารณะ แต่พระเจ้าก็ให้เทวดามาช่วยให้ท่านได้ออกจากคุกแล้วก็ไปที่พระวิหาร วันนี้ขณะที่บรรดาอัครสาวกกำลังเทศสอนในพระวิหาร ก็ถูกทหารรักษาพระวิหาร นำตัวไปยังสภาซันเฮดริน แล้วก็พวกเขาก็ บังคับบอกว่าบรรดาอัครสาวกอย่าเทศสอน เหมือนกับว่าสิ่งที่บรรดาอัครสาวกเทศสอนนั้นมันทำให้บรรดา ผู้นำศาสนา ของชาวยิวเนี่ยถูกมองว่า เป็นผู้ที่กล่าวหาและเป็นผู้ที่ทำให้พระเยซูเจ้าเองสิ้นพระชนม์ แต่ความจริงก็เป็นแบบนั้นและนักบุญบรรดาอัครสาวกนั้นก็เทศสอนต่อไป พระเยซูเจ้าเองพระองค์ได้สิ้นพระชนม์และพระองค์ก็กลับคืนชีพมันเป็นเรื่องราวที่ทุกคนในเวลานั้น ยอมรับว่าเป็นความจริง สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าบรรดาอัครสาวกซึ่งก่อนหน้านี้มีความหวาดกลัว แต่บัดนี้พวกเขาก็มีความกล้าหาญอย่างเข้มแข็ง อยากให้เราคิดถึงเทียนที่เราจุดในวันปาสกาเวลาที่เรารื้อฟื้นคำมั่นสัญญาแห่งศีลล้างบาป และเราก็ เข้าใจความหมายว่าเทียนก็คือชีวิตของเราที่ถูกจุดโดยพระคริสตเจ้า นั่นหมายความว่าพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพนั้นต้องการที่จะทำให้ชีวิตของเราเองเป็นส่วนหนึ่งพระองค์ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราและทำให้ชีวิตของเราเองนั้นได้เป็นแสงสว่างเป็นที่ที่ถูกจุดขึ้น ตัวเราเองอาจจะอยู่ในความมืดและเราไม่สามารถที่เป็นแสงสว่างของตัวเราเอง แต่เป็นพระเจ้าที่เป็นแสงสว่างของชีวิตพระเจ้าที่เป็นพลังในชีวิตของพวกเราทุกๆคน เราเห็นเรื่องราวในชีวิตของบรรดาอัครสาวกซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเคยเป็นเหมือนกับเทียนที่ดับไปแล้ว แต่พระเยซูเจ้าที่ทรงกลับคืนชีพทำให้ชีวิตของเขา ลุกขึ้นมาใหม่ติดขึ้นมาใหม่และเป็นชีวิตที่เป็นพระเยซูเจ้าที่อยู่ในชีวิตของพวกเขาทุกๆคน เป็นเรื่องเดียวกันที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราด้วยที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพและพระองค์ก็จะเป็นส่วนสำคัญ เป็นพลัง ที่อยู่ในชีวิตของเราทำให้ชีวิตเราเองนั้นได้มีชีวิตชีวาขึ้น ขอพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ ยังคงทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เป็นแสงสว่างสำหรับตัวของเราเองและแสงสว่างสำหรับตัวของคนอื่น เราคิดถึงเหตุการณ์นี้ในชีวิตของเราเสมอๆเป็นพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ ทำให้เรานั้นได้มีชีวิตใหม่พร้อมกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
แด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้คำภาวนาและสักการะบูชาที่ทูลถวายนี้ขึ้นไปยังพระองค์ ขอทรงพระกรุณาชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์ เพื่อจะได้เหมาะสมกับสักการะบูชา ที่เตือนใจให้ระลึกถึงพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นที่จะแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ตลอดกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระคริสตเจ้าองค์ปัสกาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงถวายองค์เป็นยัญญบูชา พระองค์ท่านทรงบันดาลให้บุตรแห่งความสว่างได้รับชีวิตนิรันดร ทรงเปิดประตูสวรรค์รับศรัทธาชน เหตุว่า พระองค์ท่านสิ้นพระชนเพื่อไถ่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น และทรงกลับคืนพระชนก็ทรงบันดาลให้มนุษย์ทั้งหลายกลับคืนชีพด้วย ดังนั้นพระศาสนาจักรทั่วโลกร่วมกันชื่นชมโสมนัสฉลองปัสกาทั่วหน้ากัน อีกทั้งทวยเทพเทวาก็พร้อมกันถวายพระเกียรติสดุดีเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับชีวิตนิรันดร อาศัยการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่รับในเทศกาลปาสกานี้บังเกิดผลทวีขึ้น ให้เป็นอาหารเพิ่มพูนจิตใจนำความรอดพ้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า 276 ให้เราไปเป่าประกาศ พระนามพระเจ้า ผู้ทรงราชาเรา ตราบนิรันดร์กาล ให้เราไปเป่าประกาศ พระวรสาร และเป็นพยานด้วยแบบอย่างคริสตชน พระวาจาพระเจ้าเราได้ฟังทั่วหน้ากันจงไปแบ่งปัน ด้วยใจยินดี ปฏิบัติตาม